ถ่ายด้วย
อ่ะ
อ้าวคุณก็ถ่ายเขาเขาก็ถ่ายดิทำไมอ่ะ
โอ้ใหญ่โตจริงเนี่ย
ใครถ่ายกูนี่นู่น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 
สวัสดีครับ
ก็ไม่ได้เกี่ยวกูเนี่ย
อ้าวก็นี่ไม่เกี่ยวผมนี่
ใหญ่โตจริง
อย่าอย่าอย่า
ใหญ่โตจริง
เออ
ใหญ่ใหญ่
อะไรที่เอาเขาหน่อยดีวะอ่ะ
โอ้ยอย่าได้อย่าได้อย่าได้แน่นอน
อ่ะ จัดให้หน่อย
ได้ตรงนี้
จัดให้หน่อยวะ
อย่าได้แน่นอน
อะไรก็ได้เดี๋ยวนี้ไหม
มามาดิ
มา
อย่าอย่าอย่า
เนี่ยยืนอยู่อย่างนี้นะ ยืนอย่างนี้
จัดให้หน่อยวะจัดให้หน่อยวะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโดนแน่
ผมไปแล้วผมไม่อยู่
ยืนอยู่อย่างนี้เอามา
คุณนะอุทัยอ่ะคุณยังโดนเขาถีบหัวโขกเลย
ทำไมกูอ่ะ
บ้านตัวเองยังอยู่ไม่ได้เลย
โอ้นี่บ้านมึงเหรอเนี่ยฮะ
ตาย ป๋า
ไม่ต้องห้าม
ป๋า
เดี๋ยวยิงสองตัวแหละ มาทำแล้วมึงหนีทำไมนักเลงหนีทำไม
มาเลยมา
นักเลงหนีทำไม
มา
นักเลงหนีทำไมฮะ นักเลงหนีทำไม ไม่แน่จริง
ไปด้วยสิ
จับกูจะจับที่มาอย่า อีแสบมันหายในแสบอ่ะ
ถอยไปถอยไป
เดี๋ยวนั้นมา
สัมผัสไม่ได้เลย
แล้วไง มาให้กูแสบ เจอกู เจอกู
โอ้โอ้
มึงหนีดิ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยหมอ หมอช่วยด้วย